เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดมันอยู่ตรงไหน จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การมีไอเดียเจ๋งๆนะครับ แต่การมีข้อมูลที่ดีต่างหาก วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันถึงขั้นตอนที่สำคัญสุดๆ ขั้นตอนนี้ นั่นก็คือการรวบรวมข้อมูลครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ วันที่อากาศร้อนๆเลยนะ แล้วเราก็หยิบแก้วน้ำเย็นเจี๊ยบเนี่ยมาวางปุ๊บลงบนโต๊ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โห หยดน้ำเล็กๆ เริ่มเกาะเต็มไปหมดเลยรอบแก้ว แล้วสุดท้ายก็ทิ้งคราบน้ำเป็นวงๆไว้ เป็นปัญหาเล็กๆ ที่เราเจอกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ไอ้เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องน่ารำคาญเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ยนะครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันคือตัวอย่างชั้นดีของสิ่งที่เรียกว่าปัญหาเชิงการออกแบบเลยนะ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าโชคไม่ดีอะไรหรอก แต่มันคือความท้าทายที่รอให้เราเข้าไปแก้ไขอย่างเป็นระบบครับ และรู้ไหมครับว่าหัวใจของการจะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่การรีบร้อนลงมือทำอะไรสักอย่างนะ แต่คือการถอยกลับมาหนึ่งก้าวเพื่อทำความเข้าใจมันให้ลึกซึ้งก่อน ซึ่งขั้นตอนสำคัญที่ว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่ 2 ของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม นั่นก็คือการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องครับ นี่แหละครับคือขั้นตอนที่จะเปลี่ยนการเดาสุ่มๆของเรา ให้กลายเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้นมากเลย แล้วไอ้การรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือการไปค้นคว้าหาข้อมูลทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือว่าเทคโนโลยีเพื่ออะไร ก็เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ไงครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเราต้องเข้าใจข้อจำกัดของปัญหานั้นๆด้วย อย่างเช่น งบประมาณเรามีเท่าไหร่ หรือว่าวัสดุอะไรบ้างที่พอจะหามาใช้ได้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ มันก็เหมือนกับว่าเราต้องสวมบทเป็นนักสืบก่อน ก่อนที่จะไปเป็นนักสร้างครับ คือเราต้องไปรวบรวมหลักฐานก่อน ไปทำความเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดให้ดีซะก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะสร้างอะไรขึ้นมา แล้วนักสืบที่ดีเนี่ยเขาต้องมีเครื่องมืออะไรติดตัวบ้างล่ะครับ ในโลกของการรวบรวมข้อมูลก็เหมือนกันครับ เรามีเครื่องมือหลักๆ อยู่ 3 อย่างด้วยกัน มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปเลยครับ อันนี้ให้ผลที่แม่นยำเป๊ะๆ แต่ก็นะ มันใช้เวลาหน่อย วิธีที่ 2 คือการค้นคว้าจากพวกเอกสารต่างๆ หรืองานวิจัย ซึ่งก็น่าเชื่อถือมากเลยครับ แต่บางทีก็อาจจะหาอ่านยากนิดนึง และวิธีที่ 3 วิธีที่เร็วที่สุดในยุคนี้เลย ก็คือการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ และแน่นอนครับ พอพูดถึงอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นวิธีที่ทั้งง่ายและเร็วที่สุดแล้วเนี่ย เราก็เลยต้องมาเจาะลึกกันหน่อยว่าเราจะประเมินแหล่งข้อมูลออนไลน์ที่เราไปเจอมาเนี่ยได้ยังไง แต่ก็นั่นแหละครับ ในมหาสมุทรข้อมูลบนโลกออนไลน์ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าข้อมูลไหนคือของจริง ข้อมูลไหนคือข้อมูลขยะ เราจะแยกแยะข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือออกจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้ยังไงกัน ทีนี้มีทริคอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับคำตอบส่วนหนึ่งเนี่ยมันซ่อนอยู่ในที่ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือในชื่อโดเมน หรือว่าไอตัวอักษรที่อยู่ท้ายสุดของที่อยู่เว็บไซต์นั่นเองครับ แค่เราเหลือบไปดูตรงท้าย URL เนี่ยนะครับ โอ้โห บอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเห็น .ac.th เนี่ย อันนี้มาจากสถาบันการศึกษาเลยครับ ก็มักจะเป็นข้อมูลวิชาการที่น่าเชื่อถือได้ หรือถ้าเป็น .go.th ก็คือมาจากหน่วยงานของภาครัฐ ส่วน .co.th อันนี้ก็ชัดเจนครับว่าเป็นของบริษัท ซึ่งข้อมูลที่ได้มาก็อาจจะมีเป้าหมายทางธุรกิจแฝงอยู่บ้าง เห็นไหมครับว่าแค่การรู้ที่มาเนี่ยก็ช่วยให้เราประเมินข้อมูลได้ดีขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือการที่เราได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ย มันจะช่วยให้เราประเมินได้เลยว่า เขามีวัตถุประสงค์อะไร แล้วข้อมูลนั้นๆ มันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ พอเราได้เครื่องมือติดไม้ติดมือกันมาแล้ว ได้เวลากลับไปที่คดีแก้วน้ำเจ้าปัญหาของเรากันดีกว่า มาดูกันเลยครับว่าเราจะเอาหลักการพวกนี้ไปใช้จริงได้ยังไง แล้วไอ้ความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะช่วยจัดการกับหยดน้ำน่ารำคาญรอบๆ แก้วได้อย่างไงกัน คำตอบง่ายมากเลยครับ มันช่วยให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้องครับ คือมันจะช่วยเปลี่ยนจากการที่เราไปค้นข้อมูลแบบสเปะสปะ ไม่มีทิศทาง ให้กลายมาเป็นการสร้าง checklist คำถามที่มันเฉพาะเจาะจงขึ้นมา เพื่อใช้เป็นแผนที่นำทางในการค้นคว้าข้อมูลของเรานั่นเอง คำถามพวกนี้แหละครับที่จะนำทางเราไปสู่คำตอบ เราต้องเริ่มถามตั้งแต่ข้อจำกัดเลย เช่น เอ๊ะ งบประมาณมีให้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องเจาะลึกลงไปในหลักการวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง อย่างเรื่องนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการควบแน่นไงครับ ก็คือการที่ไอน้ำในอากาศเนี่ยพอมาเจอกับผิวแก้วเย็นๆ มันก็เลยกลายร่างเป็นหยดน้ำ จากนั้นก็ไปมองหาทางเลือกเรื่องวัสดุ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือไปดูซิว่ามีใครเคยทำอะไรแบบนี้ไว้แล้วบ้างหรือเปล่า เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด และทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการทำงานอย่างเป็นระบบครับ ที่จะพาเราเดินทางจากจุดเริ่มต้นของปัญหา ไปจนถึงการสร้างต้นแบบเพื่อแก้ไขมันได้สำเร็จ อาจจะพูดได้เลยนะครับว่า ข้อมูลที่ดีเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสะพานที่แข็งแรง ที่เชื่อมระหว่างฝั่งของการเจอปัญหา ไปสู่ฝั่งของการออกแบบวิธีแก้ปัญหาที่สำเร็จ ซึ่งถ้าไม่มีสะพานนี้แล้วเราก็อาจจะไม่มีวันข้ามไปถึงฝั่งฝันได้เลย เพราะกระบวนการนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนการเดาสุ่มมั่วๆ ไปให้กลายเป็นแผนการสร้างสรรค์ที่มีทิศทางชัดเจน และแน่นอนว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นมากๆด้วย ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองคิดกันเล่นๆก็คือ แล้วปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันชิ้นต่อไปล่ะ ที่รอให้เราเข้าไปแก้ไข มันคืออะไรกันนะ